ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะออกไปเติมลมยางกันซะหน่อย อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีนะครับ ว่ายางเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับมันเป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างพื้นถนนกับรถของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือ motorcycle เนี่ยยางเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญมากๆนะครับที่ส่งผลกระทบโดยตรงกับการยึดเกาะถนนของรถนะครับ ต่อให้เป็นรถที่มีเทคโนโลยีความปลอดภัยดีแค่ไหนก็ตาม ถ้ายางคุณกากนะครับ ไม่เกาะถนนก็ทำให้การขับขี่ของคุณไม่ปลอดภัยได้เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับว่ารถที่ขับบนท้องถนนที่เป็นรถบิ๊กไบค์หรือว่ารถ motorcycle นะครับควรเติมลมยางเท่าไหร่ดี แล้วก็ยางแข็งยางอ่อน มีคุณสมบัติต่างกันอย่างไรนะครับ ในเรื่องของลมยางนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะซึ่งใครหลายๆคนนะครับก็อาจจะมองข้ามตรงนี้ไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งมองข้ามเรื่องลมยางเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะฮะเพราะว่าเรื่องลมยางเนี่ยมันจะไปสะท้อนเรื่องการใช้งานของยางเราด้วยนะครับถ้าเราดูแลลมยางให้ดีเนี่ยหน้ายางเราก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับมีการใช้งานที่อายุการใช้งานที่ยาวขึ้นนะครับซึ่งใครหลายๆคนนะครับก็เคยน่าจะเคยสงสัยกันนะครับว่าเราเนี่ยควรจะเติมลมยางเท่าไหร่ดีนะครับในการใช้ในชีวิตประจำวันในแต่ละรูปแบบนะครับทั้งรถทัวริงรถสปอร์ตนะครับรถที่ใช้ในเมืองนะครับควรจะเติมลมยางเท่าไหร่ดีผมก็เคยสงสัยตรงนี้เหมือนกันนะฮะจนผมเนี่ยไปหาข้อมูลจนที่ได้คำตอบที่ชัดเจนมาแล้วแล้วก็ใช้วิธีนี้นะครับในการดูแลยางนะครับก็ค่อนข้างจะรักษาหน้ายางได้นานพอสมควรเลยนะก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ผมจะเริ่มหาข้อมูลเนี่ยผมได้มีการเข้าไปสอบถามกับตามทางร้านทำรถทั้งหลายนะครับซึ่งแต่ละคนที่แนะนำผมมาเนี่ยก็แนะนำกันเสียงแตกนะครับบางคนก็แนะนำให้ใช้ยางที่ลมยางแข็งนะครับเพื่อที่จะได้วิ่งได้ดีขึ้นเนาะไม่เปลืองน้ำมันนะครับแต่ว่าบางคนก็จะแนะนำให้ผมเนี่ยใช้ลมยางที่อ่อนนะครับโดยที่ให้เหตุผลว่ามันสามารถยึดเกาะถนนได้ดีกว่าแต่จริงๆแล้วมันจะมีจุดที่บอกนะครับว่าเราเนี่ยควรใช้ลมยางเท่าไหร่ดีนะครับในรูปแบบการใช้ชีวิตของแต่ละคนเนาะแต่ละประเภทของแต่ละชนิดรถเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอแวะเติมน้ำมันนิดนึงนะฮะเพราะว่าน้ำมันจะหมดแล้วไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปเติมลมยางกันแล้วเดี๋ยวดูว่าผมเติมเท่าไหร่นะครับเพราะอะไร
โซฮอล์เก้าห้าเต็มถังครับ
เก้าห้าเต็มค่ะ พอไหมคะ
โอเคพอแล้วครับ
โอเคครับก็เติมน้ำมันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเติมลมยางกันบ้างแล้วซึ่งแท่นเติมลมยางก็อยู่ข้างหน้านี้นี่แหละก่อนที่จะไปเติมลมยางนะครับผมแนะนำนิดนึงลมยางเนี่ยจะมีด้วยกันสองประเภทนะครับซึ่งรถ motorcycle หรือว่ารถบิ๊กไบค์เนี่ยสามารถเติมได้หมดนะครับโดยลมยางประเภทที่หนึ่งนะครับก็คือลมยางทั่วๆไปที่เราเติมกันในชีวิตประจำวันกันอย่างปกตินะครับแล้วก็ลมยางประเภทที่สองเขาเรียกลมยางไนโตรเจนนะครับซึ่งไอ้ลมยางไนโตรเจนนะครับมันจะมีคุณสมบัติพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าลมยางไนโตรเจนเนี่ยเวลาถ้าเราเติมเข้าไปแล้วนะครับมันจะส่งผลให้อุณหภูมิของระบบขับเคลื่อนหรือว่าล้อเนี่ยลดลงนะครับซึ่งจะมาช่วยทำให้แรงเสียดทานการหมุนของยางเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับและอัตราการกินน้ำมันก็จะลดลงด้วยนะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันจะแพงนะครับเติมตามปั๊มไม่ได้นะต้องไปเติมตามร้านอย่างเดียวนะครับล้อหนึ่งก็น่าจะประมาณสี่สิบบาทนะครับโดยประมาณเนาะ ทีนี้กลับมาที่การเติมลมปกติกันบ้างนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ลองก้มลงไปมองแล้วนะครับ ว่ารถผมเนี่ยควรเติมลมยางที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งรถเนี่ยจะมีการแนะนำการเติมลมยางอยู่แล้วเนาะว่าแต่ละคันเนี่ยควรเติมเท่าไหร่ดี ซึ่งหลายๆคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะครับ โดยที่เขาจะมีหน่วยกำกับแล้วก็เป็นตัวเลขบอกนะครับ ซึ่งหน่วยกำกับเนี่ยจะเป็นตัวย่อนะครับ พี เอส ไอ ซึ่งย่อมาจากคำว่า pound per square inch นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แปลเป็นไทยว่าปอนด์ต่อตารางนิ้วนี่แหละ ทีนี้กลับมาที่คำถามนะครับว่าเราควรเติมลมยางเท่าไหร่ดีนะครับ การที่จะตอบตรงนี้ได้เนี่ยเราต้องแบ่งเป็นหมวดหมวดก่อนเนาะว่าเราเนี่ยใช้รถยังไงนะครับ อย่างผมเนี่ยจัดอยู่ในหมวดของคนที่ใช้รถทั่วๆไปเนาะบนท้องถนนนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเติมลมยางเนี่ยตามคู่มือเป๊ะๆเลยนะ โดยที่ผมเนี่ยเป็นคนที่แบกของหนักนะครับ ทั้งกระเป๋าคอมทั้งนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็เลยเลือกเติมลมยางตามที่โรงงานแนะนำมาเลย คือยางหลังเนี่ยสี่สิบสองนะครับ แล้วก็ยางหน้าเนี่ยสามสิบหก ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าถามนะครับว่าถ้าสำหรับผมเนี่ยการเติมลมยางตามที่คู่มือแนะนำเนี่ยสามารถตอบโจทย์ในทุกสถานการณ์หรือยังนะครับ ต้องบอกเลยว่ายังสำหรับผมนะครับ ถ้าเวลาผมออกเดินทางไกลเนี่ยผมจะจัดตัวเองไปอยู่ในหมวดของการออกทริปนะครับ ก็คือผมจะเติมลมยางให้แข็งกว่าปกตินิดนึง ซึ่งการเติมลมยางให้แข็งกว่าปกตินะครับ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันจะลดความร้อนสะสมนะครับ แล้วก็หน้ายางของเราเนี่ยจะไม่หมดไวเนาะ แล้วก็ยางที่แข็งขึ้นเนี่ยครับ ข้อเสียมันก็มีนะก็คือรถของเราเนี่ยจะเกาะถนนน้อยลงนะครับ แต่ว่าแต่ว่าการเดินทางไกลของผมนะครับ คือเราเน้นที่เราจะใช้ทางตรงยาวๆเนาะ เราไม่ได้เอาไปเทโค้งหรืออะไรอยู่แล้วนะครับสำหรับผมผมไม่ใช่สายเล่นโค้งนะครับ ผมก็จะเลยเติมลมยางตอนออกทริปเนี่ยให้แข็งกว่าเดิมนิดนึง แล้วทีนี้ก็จะเกิดคำถามขึ้นมาอีกนะครับ ว่าพวกสายที่ซัดโค้งหรือว่าเล่นโค้งนะครับควรจะเติมลมยางยังไงดี ถ้าเวลาผมที่จะเอารถของผมไปลงโค้ง หรือว่าจะไปเล่นโค้งนะครับ ผมเนี่ยจะเติมลมยางให้อ่อนกว่าที่โรงงานกำหนดนิดนึงนะครับ ด้วยความที่ลมยางที่อ่อนลงนะครับ มันจะทำให้ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นเนาะ ทั้งทางตรงและทางโค้งเลยนะ แต่ว่าข้อเสียของลมอ่อนก็มีนะครับ ก็คือความร้อนของยางเนี่ยมันจะสูง หน้ายางเราเนี่ยจะหมดไวนะครับ พอยางหมดไวเราก็จะเสียตังค์ในการเปลี่ยนไวขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อเสียของลมอ่อนเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยกินอัตราการกินน้ำมันเนี่ยมากขึ้นนะครับ จากที่เราขับปกติเท่าไหร่นะครับ มันก็อาจจะกินมากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสอง เท่าได้นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมนะครับก็จะ จัดลมยางเป็นสามหมวดง่ายๆแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่หมดเนาะผมเนี่ยได้ไปสอบถามกับพี่ที่เคยออกช่องผมนะครับที่ขับ จี เอส แปดห้าศูนย์ นะครับว่าเขาเนี่ยเติมลมยางยังไงเนาะสำหรับสายบรรทุกนะครับสำหรับสายบรรทุกเนี่ยเขาก็จะเติมลมยางให้มันเยอะให้มัน แข็งกว่าปกตินิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างของพี่ที่เคยออกในช่องผมนะครับ จี เอส แปดร้อย คันนี้เนี่ยเขามีทั้งคนซ้อนนะครับ แล้วก็มีกล่องอีกสามใบสี่ใบข้างหลังนะครับ รวมถึงกระเป๋าอีกอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย เขาเนี่ยก็เลยเติมลมยางให้แข็งกว่าปกตินิดนึง ผมก็ถามเขาว่า เอ๊ะทำไมล่ะ ก่อนหน้านี้นะครับเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาเนี่ยเคยเติมลมยางที่อ่อนนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาแบกของเยอะๆแบกคนด้วยนะครับมันทำให้ยางเนี่ยเสียรูปทรงได้ง่ายนะครับแล้วยางเขาเนี่ยไปไวมากเลยนะโดยที่มันจะเริ่มออกอาการจากการตุปัดตุเป๋ก่อนแล้วมันก็จะเริ่มมีอาการแตกลายงาบนหน้ายางนะครับแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไวมากเลยนะครับก็เลยหลังจากนั้นมาเขาก็เลยมีบทเรียนตรงนี้นะครับเขาก็เลยเติมลมยางให้มันแข็งกว่าปกตินิดนึงซึ่งโดยหลักๆวิธีการเติมลมยางของผมนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละหลักการง่ายๆที่จำง่ายๆเลยก็คือผมเนี่ยจะปรับเพิ่มลดลมยางนะครับให้เข้ากับสถานการณ์ที่ผมจะไปใช้รถเนาะอย่างตอนนี้ผมใช้ในชีวิตประจำวันขับไปทำงานกลับที่ทำงานนะครับผมก็จะเติมลมยางตามที่คู่มือบอกเลยนะครับโดยถ้าให้ผมสรุปง่ายๆนะครับลมยางที่แข็งนะครับก็คือมันจะช่วยรักษารูปทรงของยางนะครับแล้วก็ยังสามารถบรรทุกของที่หนักได้ด้วยนะแล้วก็ยังมีความร้อนเนี่ยสะสมที่น้อยกว่าประหยัดน้ำมันกว่าวิ่งทางตรงทำความเร็วได้ง่ายกว่าหน้ายางหมดช้ากว่าแต่ก็มีข้อเสียนะครับก็คือการขับขี่เนี่ยจะกระด้างกว่าลมยางที่อ่อนนะฮะ ส่วนลมยางที่อ่อนนะครับข้อดีของมันก็คือหน้ายางนะครับจะเกาะถนนได้มากกว่านะครับมีความนุ่มนวลมากกว่ามั่นใจมากกว่าเวลาเทโค้งนะครับแล้วก็ข้อเสียนะครับก็คือความร้อนสะสมที่หน้ายางเนี่ยจะมากกว่านะครับมีอัตราการกินน้ำมันที่มากกว่าลมยางที่แข็งแล้วก็หน้ายางนะครับจะหมดไวกว่าลมยางที่แข็งนะครับ ดังนั้นนะครับการเติมลมยางเนี่ยเราจะสามารถตามเติมคู่มือหรือไม่ตามคู่มือก็ได้นะครับมันไม่มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัวเนาะว่าเราจะต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะดีที่สุดนะครับโดยหลักๆเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของการใช้งานของเรามากกว่านะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับการเติมลมยางตามคู่มือเนี่ยมันจะถูกคำนวณมาให้อย่างปลอดภัยแล้วก็ครอบคลุมการใช้งานทั่วไปมากที่สุดนะครับ ซึ่งจะมีทริคนิดนึงนะครับการที่เราออกมาเติมลมยางแบบนี้เนี่ยอย่างที่ผมออกมาเติมนะครับด้วยความที่ยางมันมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับมันอาจจะให้ลมยางที่ไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับเราควรจะเติมให้มันสูงกว่าปกตินิดนึงแล้วพอเรากลับไปที่บ้านนะครับเราจอดให้ยางเนี่ยมันเย็นลงใช่ไหมแล้วเราก็ใช้ที่วัดระดับนะครับไปวัดนะครับที่วัดค่าลมยางครับค่าลมยางที่ออกมาในขณะที่ยางเย็นนะครับอันนั้นจะเป็นค่าสุทธิซึ่งถ้ามากไปเราก็ปล่อยออกซึ่งถ้าน้อยไปเราก็ออกมาเติมเพิ่มนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเติมลมยางของผมนะครับโดยที่ผมเนี่ยจะอิงการใช้งานเป็นหลักเนาะว่าผมใช้แบบไหนแล้วก็ควรเติมเท่าไหร่นะครับแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยผมจะเติมลมยางโดยที่ผมเนี่ยจะคำนึงถึงการรักษาหน้ายางไว้เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าผมไม่อยากจะเสียเงินในการเปลี่ยนยางบ่อยๆนักเพราะว่ายางมันราคาไม่ได้ถูกนะครับถ้าเราเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยผมเอาเงินไปลงทุนไปทำอย่างอื่นนะมันจะมีผลตอบรับที่ดีมากกว่าที่ผมจะเตรียมเงินไปเปลี่ยนยางทุกๆปีทุกๆปีนะครับสำหรับใครนะครับที่มีวิธีการดูแลรักษาหน้ายางหรือว่ารักษาลมยางหรือว่าวิธีการเติมลมยางที่ดีนะก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็มาแชร์ข้อมูลต่อๆกันเนาะเพราะว่าวิธีการดูลมยางมันก็สำคัญนะครับสำหรับทุกๆคนเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกด like กด subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ให้ผมด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ